สวัสดีค่ะคุณพุธกลางวันตะกี้ดิฉันทำนายไปแล้วมันตัดไปดิฉันก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไร แต่ว่าก็พูดใหม่แล้วกันว่า เอ่อนอกจากไพ่ต่างๆแล้วดิฉันก็ยังดูคัมภีร์มหาสัตตเลขซึ่งใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากถ้าไม่มีเวลาตกฟากก็ เราก็มาคำมาคำนวณกันว่าคุณเกิดในช่วงไหนของวันนะคะเราสามารถที่จะสอบดวงคือหาตัวตนของคุณว่าคุณเกิดวันไหนกันแน่ เพื่อที่จะได้ทำนายไม่ผิดอย่างเช่นการทายวันเดือนปีเกิด ไม่ใช่การทายวันเกิดของคุณเนี่ย ถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์คุณอาจจะคิดว่าคุณเกิดวันอาทิตย์แต่ที่แท้คุณเกิดวันเสาร์ก็ได้เพราะว่าถ้าคุณเกิดในช่วงสักเที่ยงคืนถึง ตีห้าครึ่งอย่างเงี้ยคุณจะเป็นคนวันเสาร์อยู่นะคะถึงแม้ว่าเช้ามาจะเป็นวันอาทิตย์ก็ตามนี่อันนี้คือการยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวเช่นนี้ก็ขอให้คุณดูทั้งสองวันก็ได้นะคะ ตะกี้ที่ฉันทำนายไปนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะภาพออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ คุณพุธกลางวันก็ เป็นผู้หญิงที่ กล้าสู้ฟัดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมา <coughs> เป็นช่วงที่คุณกำลังก้าวหน้า ก้าวไปข้างหน้าโดยเฉพาะสาวๆหมายถึงว่าหนุ่มสาว กับการเรียนหรือการงานก็ตาม แล้วคุณก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำด้วยสิ คุณจะมีพื้นที่เล็กๆของคุณเอาไว้คลายใจ แล้วก็ กับเพื่อนสองสามคน คุณมีมีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือขยายธุรกิจเป็นสามอย่าง หรือขยาย สาขา เป็นสามที่ ยกตัวอย่างเช่น ขยายขยายธุรกิจเป็นสามอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น คุณมีร้านขนมคุณมีเอ่อ ขนมอย่างเดียวคุณก็จะขยายเป็นขนมสามอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วไงต่อคะ หรือถ้าเป็นการเรียนคุณก็มีโอกาสที่จะไปเรียนต่างประเทศหรือว่าคุณกำลังจะเรียนเพิ่มนะคะแล้วก็คุณก็จะมีเพื่อนซี้ อีกสองคน ที่ช่วยคุณดูแลไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือเรื่องงานก็ตาม ให้ออกเป็นจังซี่นะคะ นี่คือไพ่ใบที่หนึ่ง สองและสามนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนหัวธุรกิจมากๆเลยนะคะแล้วก็ มีวางแผนที่จะทำอะไรอยู่เสมอเลย คุณมักจะคิดวางแผนเรื่องการเงินและการขยายธุรกิจอยู่เสมอ ในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็น คนที่เป็นทำงาน กับคนอื่นเนี่ย คุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้งานที่ พิเศษเพิ่มเข้ามานะคะได้งานเพิ่มนะพูดง่ายๆแต่เป็นงานที่ดีหรือเป็นงานที่ส่งเสริมคุณนะคะในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณก็จะ ได้ขยายธุรกิจตามที่ดิฉันได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณอาจจะต้องละทิ้ง บางอย่าง แล้วคุณรู้สึกว่าหรือหรือว่าทำบางอย่างแบบ สูญสลายหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่น ทำงานทำงานหรือเรียน drop ไปอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องเสียดาย คุณให้มองหันมามองสิ่งที่เหลืออยู่แล้วต่อยอดจากตรงนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการงานก็ตาม ขอสรุปไปสรุปที่จบสวยๆหน่อยนะคะให้กับคุณวันพุธกลางวันนะคะ ดิฉันจะมีรายละเอียดที่เขียนไว้ในคลิปนะคะเกี่ยวกับว่าเออดิฉันดูอะไรบ้าง คัมภีร์มหาสัตตเลขคืออะไร ติดต่อกันได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องพูดซ้ำแล้วก็ไม่ต้องกินเวลาในการ ดูไพ่ คุณจะได้ไม่เบื่อนะครับ มีอะไรจะบอกอีกแล้วครับ คุณพุธกลางวัน ก็มีเรื่องที่จะเกี่ยวข้องกับการเซ็นเอกสารสัญญา การเซ็นการเซ็นอะไรบางอย่างการเซ็นทุกอย่างเซ็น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  ถ้าจะมากไปกว่านั้นก็คือการมีความเพราะฉะนั้นการก็อย่ามีความ อย่ามีเรื่องกับคนเพราะว่ามันจะอาจจะถึงขึ้น เป็นคดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พูด worst case ไว้ก่อนเพราะว่าไพ่ justice ขึ้นมานะครับ เป็นคนที่มอง คุณเป็นคุณเป็นคนที่มองมันก็ เดี๋ยวก็จะพูดเหมือนเดิมตะกี้เนี่ยนะคุณเป็นคนที่มองที่จะไปต่างประเทศคุณที่คนที่จะทำการค้าระหว่างประเทศคุณจะไปเรียนต่างประเทศ คุณที่มอง เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อมีเพื่อจะมี พัฒนาการ ที่ดีขึ้นและคุณก็จะทำได้ด้วยนะคะแต่สำเร็จหรือดีหรือไม่อย่างไรเนี่ยมันก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่คุณก็ได้ทำคุณจะมีคู่หูคู่ใจ ที่ทำร่วมกับคุณหรือคอยช่วยเหลือคุณ ในทุกๆเรื่องไม่ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในโหมดไหนก็ตามนะคะก็ขอให้คุณวันพุธกลางวันนั้นมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ที่คุณปรารถนาและทำนะคะ โอเค